สวัสดีครับ อั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับรถ XL Plus Sport คันนี้กันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นXL Plus Sport นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ 160 แรงม้า เรามาดูกันว่าคันนี้แต่งยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็นสกู๊ปนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง ต่ำนะครับ ในการขับขี่ก็จะไม่บดบังทัศนวิสัย ตัวนี้จะเป็นแบบสีแบบ two-tone นะครับดำตัดดำด้าน ไล่ลงมาในส่วนของด้านล่าง ตัวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ FORD สีแดงตัดดำนะครับ แล้วก็มี Acrylic Ranger ตัวนี้ให้ด้วย ลองลงมาตัวนี้นะครับ รถคันนี้ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ เราก็ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มให้ ธรรมดารุ่น XL Plus Sport ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟหน้าของเราก็จะมีครอบไฟหน้าที่ติดตั้งเพิ่มให้ มาดูในส่วนของด้านข้างกัน ตัวนี้นะครับเราติดคิ้วล้อแบบ 6 นิ้วนะครับ เป็นแบบสีดำด้านแบบมีหมุดด้วย ตัวนี้คิ้วล้อเราสามารถเลือกได้เป็นแบบดำด้าน หรือว่าเป็นแบบดำเงานะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 16 นะครับ เป็นยาง all terrain ของ Monster นะครับ ตัว AT3 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กของตัวนี้จะเป็นลายมาเวลนะครับ สีดำขีดแดงนะครับ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเลยนะครับ ลูกค้าชอบมากๆสำหรับลายนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวแก้มข้างของเราก็จะมีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างให้ด้วย ก็จะบอกว่ารถของเราเป็นเครื่อง 2.2 6 สปีดนะครับ ตามแบบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ลูกค้า request เพิ่มเข้ามานะครับ บอกว่าอันพี่อยากได้ในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับครอบกระจกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับเลี้ยวตามไฟเลี้ยวของเรานะครับ แล้วก็เวลาเปิดประตูนะครับ ก็จะมีแสงส่องสว่างให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นส่องสว่างที่พื้นนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของรองเบ้ามือจับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้กันริ้วรอย ด้านบนก็จะมีคิ้วกันสาดทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้จะเป็นทรง ของ Wildtrak นะครับ สีดำล้วน บวกกับด้านข้างนะครับ สติกเกอร์ของเราตัวนี้นะครับ จะเป็นลายสาดโคลนนะครับคำว่า Ranger Wildtrak นะครับ ลายสติกเกอร์อันมีให้ลูกค้าเลือก 50 กว่าลายเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความชอบนะครับ แล้วก็คำตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นชื่อบริษัทลูกค้านะครับ หรือชื่อลูกค้าได้นะครับ ปรับเปลี่ยนให้ตามความต้องการได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังของเราตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อหมุด 6 นิ้วให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีบังโคลน นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้สติกเกอร์ 4x4 ติดกับตัวรถนะครับ ตัวนี้เราก็ตัดสติกเกอร์แบบ 4x4 ติดในตัวรถให้ ดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายตัวนี้นะครับ เราจะมีครอบไฟท้ายนะครับ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ครอบไฟท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็XL Plus ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของบันไดนะครับ บันไดท้ายมาให้ติดกับตัวรถมาให้นะครับ แล้วก็เราที่เราติดเพิ่มนะครับ ก็จะมีรองเบ้ามือนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับใบปลายดาบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดปลายดาบด้วยไหม หรือว่าจะเป็นแค่รองเบ้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของกันรอยนะครับ แล้วก็ liner ของเรานะครับ liner เป็น liner แท้นะครับของทาง Ford นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานหนักได้นะครับ มาพร้อมกับตัวนี้สติกเกอร์นะครับลายสาดโคลนแล้วก็ติดคำว่า Ranger ที่ด้านท้ายรถ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับบวกกับคิ้วล้อของเราล้อแม็กแล้วก็ตัวนี้มีครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะครับลูกค้าจะถามว่ารถฟอร์ดเราเติมน้ำมันอะไรนะครับรถฟอร์ดเราเติมน้ำมันดีเซลนะครับเราสามารถเติมได้ทั้งดีเซล B7 นะครับแล้วก็ B10 นะครับ แล้วก็ดีเซลพรีเมียมก็สามารถเติมได้ด้วยนะครับ ครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันนะครับว่าเรามีตกแต่งเพิ่มออปชันอะไรบ้างนะครับ นี่ครับมาดูเลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ในเรื่องของเบาะหนังนะครับเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับหนังดำด้ายแดงนะครับตะเข็บแดงแบบสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ตตามนี้เลยนะครับพวงมาลัยรถฟอร์ดเราก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้ด้วยบวกกับหน้าจอนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะครับ รวมถึงแผงด้านข้างด้วยนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับลูกค้าสามารถ request ได้นะครับว่าอยากได้แบบประมาณไหนนะครับ การเดินด้ายต่างๆนะครับเป็นด้ายส้มแบบ Wildtrak ก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับ นี่ครับ รถ XL Plus Sport คันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นแคปที่ขายดีที่สุดของ Ford เราเลยนะครับราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ